ตอนนี้ตีสองนะครับ เดี๋ยวลูกตื่นตอนแห้งมาเลยก็ลงข้างล่าง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า วันนี้ มีเมนูอะไรนะฮะ บักพริกว่าท่านตายดิ คือโดดออกได้ กะเพราปีสองบ่มันขวหนูด้วยนี่นะ เขาต้องปิดปิดประตูวะเดี๋ยวมันฉุน เปิดแบบนี้หรอ
อ่าเป็นแบบ จวดจาดเทะ
ต้องเปิดอันนี้ไหม
มันเปิดมันเขาไม่ได้ไม่ได้เจาะรูนะ
ใช่ไหม
เมน
อ๋อเปิดไม่ได้บ่
เขาอู ใช่นี่ก็ได้นี่ไง
บ่ อันนี้ก็ได้ พวกเธอเปิดไม่เป็น
มีชีวิตเปิดเป็นใช่ไหมมาปิดก็ได้ ปาดระดับเก้า
วันนี้เราจะทำ กะเพรากะเพราปลากระป๋องนะ เสียปลากระเสียกับพ่อปลากระป๋องแต่ว่าลืมปลากระป๋องมากเลย
อ๋อ ตักเอาแต่ตูมันตีผักป่านี่
ใช่ ช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อหน่อยเด้อ
จ้า
เราจะใช้ปลากระป๋องประมาณ สามป๋องนะครับเพราะว่า กินหลายคนโอ้ยสองป๋องแล้วพ่อได้ตั้งเยอะ โรซ่าได้ตั้งเยอะเลยสี่ตัว โอ้ย ปลากระป๋องตัวใหญ่มากครับทุกคน นี่ นะครับ ตอนนี้เราเตรียมไว้นี้ไว้แล้วนะฮะเตรียมกะเพราแล้วก็ถั่วแล้วก็พริกไว้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ ข้าบอกว่าอหย่างก่อนเอาอันสากกับโคกค่ากันไว้อันบอเมนแนวสิ
สิออกลูกขาตั้งแต่ว่า
อันนี้ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ นี่ปลากระป๋องถ้าเวลาเราทำกะเพราเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเอาน้ำมันลงไปเยอะนะครับ หน่อย ชอบเป็นคนที่ชอบเผ็ดปกติเป็นคนที่ชอบแบบกินกินกะเพรา กินกะเพราพริกแห้งครับ เป็นคนชอบที่กินกะเพราหรือส้มตำเสียจะกินแบบ มักแบบพริกแห้งบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักพริกสดแต่ว่าอันนี้เราไม่มีพริกแห้งเราก็ใส่พริกสดลงไป
มาดูครับ
หนายังมาท่านล่างอยู่
ผัดกะเพราปลากระป๋อง
สวัสดีครับ
เสร็จ
อย่างน้องพี่น้องพ่อตื่น เราต้องคั่วให้หอมก่อนนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ผัดพริกแล้วก็กระเทียมให้หอมเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์มันจะไม่ได้กลิ่น แต่ถ้าเป็นพริกแห้งนี่มันจะแบบ กินมันจะมาเร็วครับ อันนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วก็ครัวเล็กๆที่กรุงเทพนะครับ ตำบักพริก
ครับใหญ่ๆ หอมแล้วหอมแล้ว
ตำบักพริกที่ตอนไงเนี่ย
เอา เอา
เสียงใคร ถั่วลงไปครับเพราะว่าถั่วมันจะสุกยาก
อ่า
ถั่วลงไปผัดกับพริกกับนี่ครับ ซอสหอย โอเค อืม ซอสแม็กซี่ครับ เติมน้ำลงไป เป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบผัดที่น้ำเยอะ นอกจากผัดเปรี้ยวหวาน นิดนึง น้ำตาลครับ ผงนัว
เป็นนัว
แซ่บอยู่ครับ เตานี้มันก็สิบได้ดุเดือดขึ้นทางเตาแก๊สนะอันนี้เราก็จะไม่ได้เอาน้ำมันเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ กะเพรา ชิมก่อนเด้อ ของแท้ โอเค กะเพรามันเป็นแบบกะเพราตลาดเนาะมันก็เลยแบบว่า
ใบใหญ่
ใบใหญ่ เสร็จแล้วครับ ทุกคนมาดู กะเพราปลากระป๋อง โอเค กะเพราของแท้ กะเพราของแท้ครับ นัวไหล อ่า สีสันดีไหมฮะ ค่ำนี้นะฮะไม่ใช่ค่ำนี้ดึกนี้ตอนนี้คือตีสอง กะเพราหอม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 ปลากระป๋องโรซาผม